พลเอกประวิตรลงพื้นที่แก้ปัญหาภัยแล้งที่จังหวัดลำปางนะครับท่านก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อช่วยเหลือประชาชนครับ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ลงพื้นที่จังหวัดลำปางติดตามสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาภัยแล้งตามมาตรการของกอนช.ที่ศาลากลางจังหวัดลำปางและที่โรงเรียนบ้านสบปราบพิทยาคมอำเภอสบปราบเพื่อเร่งรัดติดตามการบริหารจัดการน้ำและการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ตามที่รัฐบาลได้มอบหมายให้กอนช.กำหนดมาตรการและพื้นที่เป้าหมายในการบริหารจัดการน้ำทั่วประเทศเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนให้ได้มากที่สุด โดยจังหวัดลำปางถือเป็นส่วนหนึ่งของแผนงานนี้นะครับ ซึ่งจากความร่วมมือในการบริหารจัดการน้ำทำให้ปัจจุบันไม่มีพื้นที่ประกาศภัยแล้งโดยมีการสนับสนุนจัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมอย่างเช่นการขุดเจาะบ่อบาดาลซ่อมแซมระบบประปาวางท่อน้ำดิบจัดหาแหล่งน้ำผิวดินการขุดลอกแม่น้ำวังและการทำเขื่อนป้องกันตลิ่ง โอกาสนี้พลเอกประวิตรได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้งบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรในการแก้ปัญหาภัยแล้งให้เกิดประโยชน์อย่างทั่วถึงและช่วยการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ทางด้านนายสมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันการดำเนินการแก้ไขปัญหาภัยแล้งดำเนินการไปแล้วบางส่วน โดยมีทั้งที่จะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนนี้และบางส่วนจะแล้วเสร็จในเดือนกรกฎาคมทั้งการจัดสรรน้ำบาดาลน้ำใต้ดินการก่อสร้างแก้มลิงและประตูระบายน้ำลุ่มน้ำแม่วังตอนล่างเพราะมีพื้นที่ครอบคลุม2จังหวัดใหญ่ก็คือที่ลำปางและตากโดยมีการแบ่งปันน้ำมาจากกิ่วแม่วังกิ่วลมและกิ่วขอมาครับ